คุณพ่อคุณแม่ผมกับไบรท์เนี่ยเจอกันตลอดแล้ว แล้วก็เจอกันมาระยะเวลาแบบน่าจะ 7-8 ปีแล้วอะเราก็เจอกันประจำเขาสนิทกันอยู่แล้วครับผมแล้วก็ดีครับทุกอย่างก็ดีครับ นี่หวานแล้วเหรอครับนี่ก็ไม่ได้หวานนี่ก็ปกติปกติครับปกติก็ชีวิตปกติก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับผม ขอบคุณที่ลุ้นนะครับขอบคุณที่เอาใจช่วยขอบคุณที่เชียร์ขอบคุณที่ถามถึงตลอดนะครับก็ เดี๋ยวถึงเวลาตอนนี้ทำงานกันอยู่เดี๋ยวถึงเวลายังไงแล้วเดี๋ยวบอก ถึงวัยเราอะถึงช่วงเวลาหนึ่งทุกคนมันต้องมี plan อยู่ในหัวแล้วคิดไว้ไหมยอมรับไหมมันต้องมีคิดอยู่แล้วครับมันเป็นชีวิตของคนนะครับมันเป็นถึงวัยที่ต้องคิดถามว่าใกล้ไหมมันก็ ใกล้แล้วครับมันก็ถามว่ามันก็ใกล้แล้วครับมันก็ถึงเวลาที่เริ่มคิดละ
คริสต์มาสปี 2012 ครับ ที่ผมได้ไปรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นครั้งแรกได้เจอกับไบรท์ครับ
ซึ่งเห็นเป็นครั้งแรก
ใช่
ที่แรก แล้วก็เป็นภาพที่ทุกคนท่านผู้ชมทุกคนคงจะมีรอยยิ้ม
ไบรท์บอกว่าไม่เอาเซอร์ไพรส์นะ
ใช่
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะ แต่ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์เนี่ย ช่วยเลือกวันที่ดูหน้าเราด้วยนะแต่งตัวสวยๆนะ ผมเลยคิดว่ามาที่นี่แหละครับ วันที่เขามาในที่ของเขา มาขอเขาในที่ของเขาครับ แต่งงานกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ